มีปลากัดครับไม่อยู่ โอ้อะไรวะ <laughs> ปลากัดครับ ไม่อยู่เมื่อกี้ สงสัยจะรีบ ช้าเกินไป ไม่ครับ เดี๋ยวมันจะเอาอีก หลุดมาสองวันแล้ววันนี้อย่าหลุดอีกเถอะ แบตห้าหมดนะแบต ตีมาแต่เช้าครับแบตก้อนแรกยังไม่ได้เปลี่ยนเลย หมดนะ โอ้ มาไหมตา นี่ก็แต้มแรกอีกแล้ว โอ้หลุดครับเมื่อกี้ เฮ้ยไม่ใช่แบตหมดครับ ตอนนี้ขึ้นบนกันนะ เสียไปก่อน โอ้แบตจะหมดอีกนะ เมื่อกี้ผม ไม่งัดแล้วมีเสียบ ท่านครับ เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนแบตก้อนใหม่ด้วย แบตหมด แต้มแรก แน่น เดินลุยตีนี้ครับ ตัวนี้ก็น่าจะประมาณ มันกัดหลุดไปข้างนึงที่เห็นกันนะครับ ก็ซ้ำ แต่ตั้งแต่ผมลงมาตีก็จะช้านะแบต จะหมด ดับไปข้างนึงครับผมกดอีกครั้งนึงช่วงที่ผมไม่งัด เต็มสองเงี้ยงครับเห็นไหม สองเงี้ยง ในสามขีดสี่ขีดตัวนี้ ตัวแรกครับเดี๋ยวพบกัน ชัวร์ครับทำนี้ ก็ ตัวนี้จำได้ไหมครับตัวที่สีท้อง ท้องสีแดง มันจะมีสามตัวนะที่ผมทำตาดำ เบ้าตา สีเหลืองแล้วก็สีแดง ตัวนี้ผมแต้มสีนี้ใส่เข้าไปครับเนี่ยสีอะไรสีเขียว สองข้างแค่นั้นเองแล้วก็ทิ้งแห้งเมื่อวาน ตัวแรกครับ กัดหลุดไปข้างนึงแล้วเราซ้ำอีก โอเคนะครับแต้มแรกมาแล้ว พลาดไปสองวันแล้วครับวันนี้วันหยุด ใจเย็นได้ ดูน้ำตีครับ น้ำเข้า โอเคไปต่อ โอ้ย ลืมครับ เมื่อกี้แบตมันหมดไปแล้วผมแค่ reset ที่มันเหลืออยู่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแบตกันนะ เนี่ยครับแบตก้อนแรกหมดละเอ้าลืมเปลี่ยนมาที่เปลี่ยนที่หนึ่งโอ้แป๊บนึงครับผมขอจะเปลี่ยนไปที่ก่อน โอเคครับ โอเคครับ นี่ครับแบตก้อนแรกผมเปลี่ยนมาที่แล้วเมื่อกี้ผมลืมเปลี่ยนแบตมันหมดครับ พอเราใช้มาตั้งแต่ผมเลิกงานหกโมงเช้าเนาะ ออกมาหกโมงกว่านี่มันก็ สามโมงแล้วครับแบตหมดแล้วครับก้อนแรก เมื่อกี้ก็เปลี่ยนก็เลยลืมดูวันที่ตัวนี้เปลี่ยนละเดี๋ยวนี่ก็ลองแต้มแรกครับต้องถอดถุงมือเพราะกลัวมันโดนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับน้ำเดี๋ยวเราล่าแต้ม สองครับ โอ้ ทำเล ไม่ค่อยมีเหมือนเดิมแล้วครับ นอกโซน นอกคำตอบ ตัวนี้มันจะเป็นโซนขวาครับผมเรียกอย่างนั้น แล้วตัวนี้มันจะติดทางลงเดินที่จะเริ่มทาง มคหนองคาย แต่ไม่ต้องเดินมุดป่าเข้ามา แต่ก่อนมันเข้าง่ายครับ มันโล่ง แต่ตอนนี้รู้สึกว่าโอ้โห รกครับ บอกได้คำเดียวว่ารกมาก สงสัยต้องเดินลุยตีเหมือนเมื่อกี้แล้วครับ เพราะว่าเดินโจมตีข้างบนไม่ได้ครับ ปลาซิวเยอะครับแถวนี้ ยิบยับยิบยับเต็มเลย ปลาซิวเยอะก็ดีครับ ปลามันก็ มาดักกินปลาน้อยแบบว่าแล้ว เพราะว่า พวกปลาช่อนพวกชะโดกระสูบมันเป็น ปลาล่าใหญ่แล้วครับ เราก็อาศัยตีผ่าน ให้ปลากัด ข้างหน้านี่คือลูกคอกนะครับ ตอนแรกก็นึกว่าปลาซิว นะครับ โอ้ โอเค